หวัดดีครับผมนะฮะหวัดดีเพื่อนๆนะฮะหวัดดีท่านผู้ชมนะครับผมช่างโต้งนะครับ ตัวนี้เป็น stand มอทูเนาะสีขาว นะครับ อันนี้ลูกค้าส่งมาซ่อมนะด้วยอาการเปิดไม่ติด อันนี้ผมเบอร์เอาบังเบอร์ไว้นะครับนี่เนาะ ของคุณพี่ลูกค้าคุณส่งนะครับนี่นะครับ นี่เนาะ ทีเนี้ยอันเนี้ยเกิดจากที่แบบจริง ๆ ตอนแรกที่ลูกค้าเล่าให้ฟังนะคือแบบว่าตัวเนี้ยหนูกัด แล้วลำโพง หนูกัดขาด แต่ว่าเรา ลูกค้า บอกว่า สั่งสายแพรมาเปลี่ยนเนาะแล้วก็มัน ก็เลยเปิดไม่ติด จริงๆตอนแรกมันก็เปิดไม่ติดอยู่แล้วเนาะแล้วก็พอสายแพรมาเปลี่ยนก็ยังเปิดไม่ติดแต่ไม่ได้สั่งที่ผมนะลูกค้าซื้อมาเองเนาะผมว่าสายแพรมันน่าจะผิดเบอร์นะฮะอันนี้นะครับเนาะ จริงๆแล้วบางทีถ้าหนูมันกัดขาดเนี่ย มันไม่มีหลักฐานเก่าเนาะมันไม่ได้มี ไม่ได้มีสายแพรเก่ามาเทียบเนาะมันก็ยากนะครับ แต่ว่าถ้าบอกไว้เผื่อเพื่อนๆท่านใดนะครับ เจอเคสแบบนี้นะครับ ทักมา ถามผมนะครับ เดี๋ยวผมแนะนำให้ว่า ต้องใช้ตัวไหนนะครับเนาะเพราะว่า ถ้ามันยังมีเหลืออยู่นะครับ ให้เห็นมันก็เทียบได้ แต่ถ้ามันไม่มีนะครับ มันก็เทียบไม่ได้ เนาะเพราะว่าอันเก่ามันโดนกัดเละไปหมดแล้วนะครับ นี่ลูกค้าเขาก็สั่งแบบมั่วๆมาอะไรเงี้ยลองสุ่มๆดูอะไรเงี้ยแต่ผลที่ตามมาก็คือ ถ้ามันผิดเบอร์เนี่ย มันจะเมนบอร์ดมันจะช็อตเพราะว่าข้างในเนี่ยตัวเมนบอร์ดเนี่ยเขาก็จะมี pin ของเขาอยู่นะครับ คือเส้นทางวงจรนะครับเนาะแต่ละ pin เขาเนี่ยมันก็จะ ทำหน้าที่ต่างๆกันไป เช่นแบบ เส้นนี้เป็นไฟ เส้นนี้เป็นคำสั่ง เส้นนี้เป็นอะไรเนี่ยประมาณนี้เนาะทีเนี้ยถ้ามันผิดเบอร์เนี่ยทีนี้สัญญาณที่มันส่งเนี่ยไฟมันก็จะไปเข้าอย่างอื่นอะไรเงี้ยครับไปเข้าในลายวงจรในส่วนอื่นอะไรเงี้ยซึ่งมัน บางส่วนมันไม่สามารถที่จะทนไฟได้ มันก็จะเสีย แต่อย่างนี้โชคดี ไม่หนัก บอกเลยว่าไม่หนักผมสามารถซ่อมได้เนาะ ก็โชคดีไปนะครับ แต่ถ้าบางท่านแบบ คือเปลี่ยนแล้วมันเสียไปเลย แบบเสียถึงขั้นแบบหนักรุนแรงเนี่ยจริงๆมันก็ซ่อมได้ทุกตัวนะ แต่ว่าถ้ามันรุนแรงมากเนี่ยมันก็ไม่คุ้ม กับค่าใช้จ่ายที่เราต้องเสียไป อย่างตัวนี้เสร็จละเรียบร้อย ผ่านเลย นะใช้ได้ปกติทุกฟังก์ชันเลย ก็ถือว่าผมก็ยินดีด้วยนะครับ โชคดีไปเนาะ จริงๆตัวแรกผมก็ ไม่มีความมั่นใจแล้ว เพราะว่าผมเช็คดูแล้วสายแพรมันผิดเบอร์นะครับ มันก็แบบว่าโอกาสได้แบบน้อยมากแต่เนี้ยโชคดี กลับมาฟื้นกลับมาได้นะครับ ผ่าน นะฮะเชื่อมต่อบลูทูธได้ กดเปิดเครื่องได้อะไรได้ ผ่าน คือฟังเพลงได้ปกติแหละ